รายงานผลการปฏิบัติงานของนายอิทธิพงษ์ เสนาโนฤทธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนม่วงท่าพลับพลา ครั้งที่ 2 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2563 โรงเรียนบ้านโนนม่วงท่าพลับพลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 เปิดสอนในระดับอนุบาล 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 20 คน มีนักเรียนทั้งหมด 186 คน คำขวัญโรงเรียน คุณภาพเป็นเลิศ ก่อเกิดคุณธรรม นำแหล่งเรียนรู้ อยู่คู่ชุมชน ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโน ภวัง โหติ ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ นายอิทธิพงษ์ เสนาโนฤทธิ์ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ของผู้บริหาร เป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพนักเรียนให้เป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน สามารถคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ มีการบริหารงานบรรลุเป้าหมาย เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้มีการจัดการระบบโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย และเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน มีการจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และกำหนดแผนกลยุทธ์ เพื่อจัดทำเป็นแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังต่อไปนี้ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านโนนม่วงท่าพลับพลา มุ่งพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนดี วิถีพอเพียง เคียงคู่คุณธรรมของชุมชน แสวงหาการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน พัฒนาศักยภาพครู บุคลากร และผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 รักความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีระบบการนิเทศการศึกษาภาคเรียนละ 2 ครั้ง เน้นให้ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อนวัตกรรมใหม่ๆ และใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เช่น สื่อไอที สื่อจาก DLTV ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2563 เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล อาคารสถานที่ ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้เป็นโรงเรียนน่าอยู่ นักเรียนอยากรู้ ครูอยากสอน มีระบบดูแลนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน และคัดกรองนักเรียนอย่างเป็นระบบ ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ เป็นผู้บริหารที่เป็นผู้นำในการพัฒนาในทุกๆด้าน ส่งเสริมให้ครูเป็นผู้มีมาตรฐานด้านความรู้ มีทักษะ มีคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยให้ครูจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา MOU ส่งเสริมให้ครูได้เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ผลการดำเนินงานที่ภาคภูมิใจ 1. เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลราษฎร์เจริญ 2. เป็นโรงเรียนที่มีการดำเนินงานโรงเรียนระดับเพชรอย่างต่อเนื่อง 3. เป็นโรงเรียนคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานตามมาตรฐาน ITA จากความทุ่มเทกำลัง พร้อมร่างใจใฝ่มุ่งหมาย แปลงปลูกความรู้มากมาย ผลิช่อออกลายงามยล ครองตนแบบอย่างย่างนำ ครองคนด้วยธรรมเห็นผล ครองงานด้วยรักภักตน ครองใจทั่วชนยินดี